บ่ขม บ่ขม ถ้าเบิ่งเด้อ สบายดียินดีต้อนรับสู่ช่อง Mino Channel พบกับโอโนเป็นเช่นเคยมื้อนี้พามากินตำตอนเนาะ จะมีกับผักกาดและอ่ามะระขี้นกเนาะนี่ มะระมะขม ก่อนที่จะรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆมีมาให้ชมทุกๆมื้อ หรือว่าอยากกินหยังก็สามารถคอมเมนต์มาได้เนาะสำหรับโรตีดิบกำลังซอกร้านอยู่เด้อเพราะว่าบางร้านเขาก็บ่ได้เฮ็ด เดี๋ยวจัดให้เนาะโรตีดิบ มาเริ่ม โอ้ตีนไก่ แซ่บหลาย อืมหวานขี้นก ถ้าผู้ใดยังบ่เคยกินเนาะบอกเลยว่าบ่ขม บ่ขมจำเบิ่งเด้อ บ่ขม บ่ขม บ่ขมจำเบิ่งเด้อ สุภาษิตเพิ่นว่าหวานเป็นลมขมเป็นยา อันนี้หวานเป็นยาเนาะ อ้าย โอ้ย รู้สึกจั่งใดบุแบบ โอ้ย อ้าย ขมอยู่คอเลย ใส่ว่าบ่ขม โอเคสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย